ยังท้ายมันยังเปียกอยู่ เรียกว่าถากไอ้ก้ามกุ้งอ่ะ แล้วพรุ่งนี้เข้าอ่ะ
อีกสี่ห้าวันนั่นแหละ
เออ
ยาวเลยเพราะว่าเข้าหมดแล้ว มีก็มีแค่ไอ้สี่ร่องนั่นแหละเดี๋ยวเย็น พรุ่งนี้เช้า
โหกะหล่ำปีต้นมันใหญ่ใช่ปะ
วันนี้หนูจะตัดไปขายหัวละสิบห้าบาท
วันนั้นลองดูยี่สิบยี่สิบหัว
สวัสดีครับ ผมน้ำใหม่ลงทุ่ง หลังจากที่เราได้มีการนำเสนอ เกษตรกรอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ที่ทำการปลูกผัก เน้นความปลอดภัยต่อผู้บริโภคเป็นสำคัญนั้น ทำให้มีผู้ชมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จึงขอให้รายการของเรา มาสอบถามถึงการดูแล การใส่ปุ๋ย ว่าเขาทำอย่างไร ผักถึงได้งาม สมบูรณ์ รสชาติ หวาน กรอบ อร่อย คลิปนี้มีคำตอบครับ เราไปชมกันครับ เอ พี่เขาอยู่ไหมเนี่ย อ้าวพี่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้พี่ขอรบกวนหน่อยครับ พอดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เขาติดต่อมา ว่าอยากรู้จริงๆเลยว่าพี่อะ มีเทคนิคยังไงในการดูแลผักที่พี่ปลูกครับ มันถึงได้สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ รสชาติหวานกรอบอร่อยแท้
ครับนี่ครับผมกำลังจะใส่ปุ๋ยพอดีเลยครับ ครับเดี๋ยวมาดู
โอ้เหรอพี่ แล้วมัน มีวิธีการทำยังไงผสมยังไงพี่
ครับเดี๋ยวดูวิธีนะครับที่ผมทำผัก
อ๋อที่พี่ใส่นี่คืออะไรครับเนี่ย
ตัวนี้นะครับเป็นเป็นปุ๋ยปรับสภาพดินนะครับ
ครับ
เป็น แร่ภูเขาไฟมันจะมีธาตุอาหารหลายชนิดอยู่ในตัวนี้ครับตัวนี้แหละครับ
โอ้ โอ้ครับครับ
ทำให้พืชผัก ให้เราสมบูรณ์ดินดีแล้วทำให้เจริญเติบโตได้ดีครับ
อ๋อตัวนี้เองคือเคล็ดลับคือหัวใจเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับการ
โอ้โหสุดยอด
ผสมก็คือตัวปรับสภาพดินนี่นะครับ ใช้ทั้งหมด
ตัวสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชชนิดเม็ดเนี่ยนะครับ
ครับใช้สอง
อ่า ใช้สองสองกระบอกนะครับ
สองอ่าครับคือสองประมาณสองกิโลนะครับอันนี้ประมาณกิโลหนึ่ง
อ๋อ อ่าหนึ่งหนึ่งกระบอกก็คือหนึ่งกิโลนะครับพี่นะ
หนึ่งกิโล ใช่ครับก็คือใช้
อืม
สองกิโล
ใช้สองกิโล
ครับผสมกับ
อันนี้คืออะไรครับพี่ยูเรีย
ยูเรีย ยูเรียครับสี่หกศูนย์ศูนย์
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ
ครับผสมกันเข้าไปนะครับตัวนี้
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หนึ่งกิโลครับ
หนึ่งกิโลก็คือสองกิโลต่อหนึ่งกิโลนะครับ
ใช่ครับ
สองต่ออัตราส่วนสองต่อหนึ่งครับ
ใช่ครับ
โอ
คือเราจะใช้ผสมกันผมจะใช้วิธีการใส่ในถุงนี้ครับผสมกันนะครับแล้วผมจะเขย่า
้ ครับครับ อ๋อ อ๋อ
ครับ
โอ้อันนี้
จะใส่นี่ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคใหม่นะครับโอ้โฮภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
ครับ ผมก็มาคนใส่กระบะ นะครับ เราผสมนี้เลยครับ
ครับ
ผมเสร็จแล้วเราก็ เทใส่กระป๋องนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูครับว่าเข้ากันดีครับ
โอ้ ไม่ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงอะไรเลยนะครับใช้ภูมิปัญญาแท้
ใช่ครับดูนะครับ
ๆ เลยนะครับ
ครับ นี่ดูครับ
โอเค เข้ากันเหมือนกัน
ครับเข้ากันดีครับ
โอเคครับ
ตัวตัวสี่ผงศูนย์นี่ก็ไปช่วยเร่งราก ให้พืชได้อ่าเร่งรากออกมาที่เราย้ายมาปลูกใหม่นะครับจะช่วยเร่งรากให้
อืม
ช่วยกินปุ๋ยแล้วก็งามเร็ว ขึ้นมาพร้อมกันกับได้กินพวก
อืม
แร่ธาตุที่เราผสมเข้าไป ตัวนี้ครับ
อ๋อ ครับ อันนี้ ที่พี่ปลูกนี่เขาเรียกต้นอะไรนะครับ
ผักกาดขาวครับ
สายพันธุ์อะไรพี่
สายพันธุ์ของ เจ๊ไตหรือว่าการกาญจนาครับ
อืม นี่ต้นนี้มันอายุเท่าไรแล้วครับพี่
อ่านี่ผมเพิ่งจะย้ายลงมาที่แปลงนี้ได้ประมาณห้าวัน
อืม
ห้าวันผมจะเพาะใส่กระบะก่อน
แล้ว แล้วเพาะประมาณกี่วันพี่ถึงลงปลูกได้
เพาะอ่ายี่สิบห้าวันไม่เกินหนึ่งเดือน
คืออยู่ในแปลงเพาะเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า วัน
ครับอยู่ในถาดนะครับ
หลังจากนั้นเราก็มาลงดิน
ครับก็จะย้ายย้ายก้ามาลงแปลงไว้นะครับแปลง
อ๋อมาลงแปลง
ครับ
พอลงไปได้ ห้า วัน พี่ก็มาทำการใส่ปุ๋ย
ครับใส่ปุ๋ยครั้งแรกเลยครับตอนนี้ใส่ปุ๋ยครั้งแรกอยู่ในห้าวัน
อ๋อครับผม ครั้งแรกเลย โอเคพี่เอาเลยครับ ทำยังไงครับ
ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาเลยมาคุยกันใหม่
ครับ
คือเราจะใช้วิธีการ หว่านหรือโรยก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ผักเรายังต้นเล็กอยู่เราสามารถ เราสามารถโรยได้ครับ แต่ถ้าเกิดผักต้นใหญ่ๆแล้วเราต้อง อย่าให้โดนยอดครับตอนนี้เราโดนยอดได้ครับ
อืม
เราจะโรยให้ทั่วแปลงเลยนะครับ
ถ้าผักใหญ่แล้วมันโดนยอดไม่ได้เหรอครับ
ครับถ้าลงไปที่ยอดเนี่ยยอดจะเน่าครับ
อืม
เราก็ต้องใช้วิธีการโรยโรยตามร่องอย่างนี้ครับ
อืม
โรยตามร่องแบบนี้ถ้าผักใหญ่กว่านี้แต่ตอนนี้เราหว่านให้ทั่วก่อนเพราะว่าเพื่อให้ ให้สารปรับสภาพดินหรือแร่ธาตุเนี่ยครับกระจายทั่วแปลงครับ เราโรยไปเลยครับให้ทั่วครับหลังจากเราโรยเสร็จแล้วเราก็ทิ้งน้ำสักยี่สิบนาทีครับ เพื่อให้ตัวปุ๋ยเนี่ย ละลาย หลังจากเราให้ปุ๋ยวันนี้นะครับหว่านปุ๋ยวันนี้ ก็อีกประมาณสิบ สิบวันหรือสิบ ไม่เกินสิบห้าวันใส่รอบสอง ใส่อีกรอบหนึ่งครับ ใส่อีกรอบหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนตัวสูตรปุ๋ยเพิ่มขึ้นเป็น อ่าสิบหก สิบหกสามตัวครับสิบหกสิบหกสิบหก สองอ่าหนึ่งกิโลแล้วก็ ยูเรียหนึ่งกิโลครับ หรือเราจะเพิ่มไอตัวสารปรับสภาพนี้ไปอีกหนึ่งกิโลก็ได้ครับ